ก็มีโอกาสนะครับผมมาเป็นส่วนหนึ่งในงานเอ่อ celebrate ในเอ่อ Happy Birthday ละกัน สิบห้า ปีพารากอนครับ สยามพารากอน
พรพรเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆที่เนี่ยเป็นอีกเป็นเอ่อห้างอีกหนึ่งห้างที่ผมแทบจะเดินบ่อยที่สุดแล้วครับ ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขออวยพรให้กับพี่ๆสยามพารากอนทุกคนนะครับผมก็เอ่อมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนแข็งแรง แล้วก็ขอให้พารากอนเป็นห้างอันดับต้นๆในไทยอย่างนี้อีกไปเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะแล้วพูดถึงผลงานบ้างจากจากเรื่องของกฎหมายของจบมาแล้วเนี่ยแบบ feedback ดีมากแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ feedback ต่อเนื่องเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับ เอ่อ ก็เรียกว่าได้ได้พี่ๆแฟนๆ กลุ่มใหม่ หรือว่าเราก็เจอครอบครัวใหม่ๆ ในทุกครั้งที่เราทำงานเสร็จโปรเจกต์หนึ่งอะไรอย่างงี้ครับ
ค่ะ และตอนนี้ผลงานต่อไปที่รอลุ้นต่อคืออะไรบ้าง
ที่แน่ๆ ปีหน้าจะมีภาพยนตร์สองเรื่องครับ แล้วก็ละครคุยอยู่ฮะ
ละคร
ครับ
แล้วแล้วจะมีแบบพวกงาน fan meet หรืออะไรแต่ว่าคนที่ให้กำลังใจตอนนี้มากมายล้นหลามมาก
จริงๆ แล้วด้วยด้วยสถานการณ์ด้วยมั้งครับพี่ ผมว่าเวลาอยากทำมากแต่ว่าพอเป็นแฟนมีตมันมันมีความต้องใกล้ชิดกันระดับหนึ่งเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบใกล้ชิดแฟนคลับ คือถ้าจัดแบบระยะห่างเนี้ยเราก็อาจจะไม่ happy หรือว่าณตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเราเราทำได้แค่ไหนเราก็อาจจะต้องคิดเยอะๆครับช่วงนี้
แล้วมีโอกาสผลงานละครเนี่ยมีมากมายแล้ว มีผลงานอย่างอื่นไหมเช่นเพลงบ้างหรือว่าแบบแบบแนวทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกๆผลงานใช้เวลาครับ แล้วก็ตอนเนี้ยของผมคือ timing ของการงานด้านการแสดงมันค่อนข้างยาวมากๆ ยังยังไม่ยังไม่มีเวลาขนาดไปโฟกัสประเภทอื่นเท่าไหร่ครับ
สุดท้ายฝากใกล้ปีใหม่ละฝากอวยพรก่อนปีใหม่
ครับก็เอ่อสวัสดีปีใหม่ทุกท่านล่วงหน้าหรืออาจจะ on time ก็ได้นะครับผมก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคน ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีก็อยากจะให้ทิ้งมันไว้ในปีเก่านะครับ แล้วก็มาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปีใหม่ด้วยกันครับ
ค่ะก็